ให้ปู่เร็ว
เอ้
เฮ้ย
ย
มาอาบน้ำให้ปู่เร็ว
ไอ้
อ้าว
อาบน้ำให้ปู่เร็ว
เปิ้ล
เอออาบน้ำให้ปู่เออ
เอ้ ย
เออ
เออ
เออโอ้ยเก่งเลย
อุ้ยอุ้ยดูเก่งขา
เออเก่งใจ
เย็นเย็น
นะลูกนะโอ้ย เก่ง
ไป
อ่า
จังเลยนะลูกนะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะ
เก่งขา
อ่ะ
เออ
ครับ อ่ะเออเด็กเลี้ยงง่ายนะลูกเออ
เออ เออขอให้หนูอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะโตเป็นเด็กดีนะลูกนะ
เก่งๆนะลูกนะเรียนเก่งๆนะลูกนะ
ไป
ไหนมัดหนูหน่อยสิหนูชอบไหมเนี่ย ชอบไหม อุ้ยดูทำขาอุ้ยดูทำชอบไหมเนี่ย
ไอ้มาร์กไปไหนเนี่ย แม่จะลุกเลย ไอ้มาร์คกูต้องรอมันขี้ก่อนเหรอ
ชอบไหม
ต้องรอไอ้มาร์คขี้ก่อนนะ
ชอบไหม ชอบไหม ชอบเอาไปอยู่กับป้าเมย์
ชักเช้าอ่ะ
อ่า
ไม่
ทำอะไรนะ
อยู่กับป้าเมย์
เข้าช่วง
ได้เข้าห้องน้ำพ่อ
ชอบเหรอ
ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เลี้ยงอมอนเป็นนานๆนะจ๊ะ
ชอบ ชอบไหม
ค้าขายร่ำรวยอยู่กับแอมอนนาน
โอ้ต้อง
ต้องอยู่
ต้องละ
ต้องอยู่สักสามสิบปี
ต้องรอให้มันบวชนะพ่อ
ต้องรอไอ้ลูกไอ้เมฆ
ๆมันบวช
เออ
โอ้โหรอลูกเมฆ
เดี๋ยวรอมันสองมาอีก เออ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงจ้าบอก
เออ
ไหนพัดอ่ะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ให้เพื่อนเลย
เจ้า
ถูกหวยใหญ่
เจ้าโคดา